หอมเลยเนี่ย อืม หอม หอมข้าวจี่ครับ สุดยอด สุดยอด ต้องลองครับ จะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหน อืมมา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 
เอาเอาทั้งถุงเลยตำที่ถุงเลยไหม
ฮะ ฮะ ว่าไป สวัสดีครับ จากเพจอบอุ่นนะครับ วันนี้วันว่างนะครับละออนอยากกินเอ่อเป็นท้องใหม่ว่า ข้าวปุก เป็นข้าวปุกดอยนะครับสำหรับใครที่เคยกินแล้วก็คงจะนึกหน้านึกตาออกนะครับ แต่สำหรับใครที่นึกบ่ออกนะครับ ว่าเป็นข้าวปุกข้าวปุกเป็นจะได้นะฮะวันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ น่าจะเป็นข้าวข้าวเหนียวนะฮะเป็นข้าวเหนียวเอามาแช่น้ำสักประมาณสัก ชั่วโมงถึงสามชั่วโมงนะครับ ทีมงานบอกมาเนาะ ก็แช่แล้วเราก็ซาวซาวล้างเอาให้สะอาดเลยนะครับอ่าเริ่มวิธีทำเลยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากเดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนนะครับว่า มันจะนี่เลย แป๊บหนึ่ง งาหายเดี๋ยวนะครับงาหาย ตรงนี้ก็จะเป็นงานะครับไขนึกหน้านึกตามมาออกดูใกล้ๆเนาะเอากล้องมาตรงนี้เลย ตัวนี้เป็นงานะฮะยังไม่ได้คั่วเตื้อเดี๋ยวเราจะมาคั่วแหมกำนะฮะคั่วเสร็จละวิธีทำมันก็คือว่าเอาข้าวที่เราซาวเสร็จเรียบร้อยนะล้างเรียบร้อยแล้ว มันก็เหมือนกับเรานึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าวเสร็จแล้วแล้วเวลามันสุกเนี่ยเราก็เอามาตำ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 จนได้ที่เนี่ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราเอามาคั่วแล้วก็จะเอามาตำตำใส่คลุกกับข้าวอีกทีหนึ่งแล้วเราก็เอาเอามาปั้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น ส่วนใครที่จะจะหั่นเป็นลูกเต๋านี่ก็ได้นะครับหั่นเป็นลูกเต๋ากินกับนมหรือว่าจิ้มกับน้ำตาลเนี่ยก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเนาะเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลย
Mmm,
น้ำงา
delicious.
งา ข้าว
Tasty.
อันดับแรกนะครับ เราก็ตั้งหม้อนะครับ มีน้ำอยู่นิดหน่อยเนาะ
Yummy.
เราก็ทำเหมือนกับหุงข้าวธรรมดานั่นแหละครับหุงข้าวเหนียว แล้วก็เปิดเตาแก๊สอ่า
Sweet.
รอให้มันเดือดนะครับเนาะ ระหว่างนี้นะครับ
Delicious.
เราก็จะเอา
Spicy.
ข้าวใส่ ผ้าขาวบางนะฮะ
Salty. Milky.
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราปรับหน้า เสร็จแล้วเราทำการเอาข้าวเหนียวนะครับ จากที่เราล้างสะอาดแล้วเอามาใส่ผ้าขาวบาง เอาไว้ในถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไหซึ้งเนี่ยมั้งประมาณไหซึ้งเนี่ยนะครับไว้ตรงเนี้ยปุ๊บแล้วเราก็รอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้ว เอาไปเอ่อนึ่งอีกทีหนึ่งครับ
Tasty.
หลังจากที่น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเอาข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ทำการพักไว้ตะกี้นะครับ
Sweet.
เอาไปหุงนะฮะ
Delicious.
ทำการแย่รูนะเพื่อให้ความร้อนมันระอุขึ้นมานะครับมา
Spicy.
แล้วเราก็ปุ๊บ
Salty.
ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ
Sweet.
Delicious.
หุงข้าวนะครับให้มันสุกเรียบร้อยเนี่ย
Spicy.
เราก็จะฆ่าเวลาด้วยการ คั่ว
Salty.
งานี่นะฮะบอกว่าที่ที่บ้านเป็นท้องว่างาอย่างเนาะแต่
Sweet.
แต่คนบนดอยเป็นท้องว่างาขี้ม่อนเนี่ยตอนสมัยเราอ่อนผมกินก็ท้องว่า
Delicious.
งานั่นแหละแต่มันเป็นงาแบบไม่ใช่เป็นงาดำน้ำงาดำที่เรากินนะครับ
Spicy.
ตัวเนี้ย ใครเคยกินพ้องครับเป็นข้าวหนุกงา
Salty.
เรากินตอนสมัยเราอ่อนเป็นช่วงหน้าหนาวนะถ้าใครเคยกินลองคอมเมนต์มาบอกนะครับเนาะ
Sweet.
เดี๋ยวเราจะมาคั่ววิธีคั่วอะไรก็คือว่าเราคั่วไฟอ่อนๆนะฮะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่างาเนี่ยมันสุกอยู่แล้วเราก็จะมาดูที่ตัวงาครับถ้าเกิดว่างาเนี่ย
Delicious. Spicy. Salty.
อ่าตอนนี้มันมันมันจะออกเป็นสีด้านๆน่ะถ้าเราคั่วไปคั่วมาเนี่ย
Milky.
งามันมันมันก็จะดำนิดนึงแล้วมันรู้สึกว่ามันจะเงาเงานั่นหมายถึงว่า
Mmm.
งามันมันมันร้อนแล้วมันสุกได้ที่นะฮะ งาเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันในตัวมันอะทำให้มันมันมีกลิ่นหอมเวลาเรากินกับข้าวเหนียวอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็ทำการ คั่วเลย อ่า โอเค ระหว่างนี้นะครับเราก็ คอย คนเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเราบอกบอกค่อยบอกค่อยกลนมันเดี๋ยวมันจะไหม้ อ่า อ่าปิดนะครับ อ่าหลังจากนี้ มันก็สุกได้ตีแล้วนะครับ โอเคครับหอมละตอนเนี้ยอืม หอมนะครับหอมงาเราก็จะมาคั่วนะครับ ใส่เกลือเหยาะเกลือนะครับใส่เกลือนำอืมอ่า ทีมงานก็มาเป็นอ่า ลูกมือเนาะลูกมือหรือว่าจะได้เอาหัว ใครจะสะดวกต่ำก็สะดวกเลยนะครับแต่ที่เคยทำก็ จะทำแบบนี้
<laughs> No, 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 no. <laughs>
เฮ้ยฉุนจังเลยเนาะ
ใส่เกลือนะครับ หลังจากที่เราตักอย่างละเอียดแล้วนะครับเราก็จะตักเอามาพักไว้ตรง ในชามนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เราก็ทำการข้าวเหนียวน่าจะได้ที่แล้วล่ะ ได้ที่แล้วนะ ครับทำการปิดไฟนะครับ โอ้โห
ก็ยกไปตึงอันนั้นกา
ยาวยาวยาว วิธีการตำนะครับแน่อันนี้เราจะได้งามานะ งาหน้าตาเป็นแบบนี้นะนะ แล้วก็โคกอันเดิม สากหน่อยทีมงานใส่คลุมถุงพลาสติกเลยนะครับถ้าบางอันเดี๋ยวมันจะติดโคก เนาะ
เอาเข้า
ครับ
เอาเข้า
ครับ
เอาเข้า
ครับ
A few moments later.
อันนี้เป็นใบตองนะครับเราตำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเอามาปั้นปั้นปั้นเป็นแผ่น เรามาห่อใบตองอีกทีหนึ่งห่อเพื่ออะไรนะเพื่ออะไรนะ
ห่อเพื่ออะไรนะ
ตัวนี้เป็นเป็นใบตองที่เราล้างมาเรียบร้อยนะครับจากตะกี้นะครับแล้วก็เราตำเสร็จแล้วพยายามนะครับตำตำให้เสร็จให้มันไวที่สุดนะครับเพราะข้าวเหนียวเวลามันร้อนนะมันจะตำง่ายอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันเย็นแล้วมันจะตำยากนะครับแล้วเราถ้าเวลาเราจะเก็บนะเราก็ห่อใบตองเก็บไว้แช่ตู้เย็นเก็บไว้ก็ได้นะครับเป็นวิธีการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะมาลุยกันเลยเดี๋ยวช้ามันจะตำมาได้
ออกจากซึ้งก่อนออกจากซึ้งก่อน
ออกจากซึ้งก่อน
หืมหืม
เอาเอาทั้งถุงเลยตามที่ถุงเลยไหม
ฮะฮะ
ฮะ
ว่าไป
ตามในถุงเพราะว่าจะได้ไม่ต้องอันนี้เออไม่ได้หรอกเพราะมันต้องรเพราะมันต้อง
มันจะเป็น มันจะเป็น
โรยงา
หลังจากที่ข้าวนึ่งมาสุกแล้วครับกำลังดีเลยนะเนี่ยร้อนร้อนขนาด พอก็มาเทตรง กระมังเนาะ โอ้โหโคตรร้อนเลย หมดเลยนะครับ อือหือ โห
然后你要塞上去，塞了呢？
ตำเลยครับตอนนี้เราก็ตำงางางาอ่ะทีมงานทีมงานเอาเลย
那弄那พี่โรย โรยงาให้หน่อยครับ
อย่าโรยเยอะนะ
โรยใส่ที่ผมตามให้พี่
ตอนนี้ โคกเขาใหญ่แบบปอนะครับเราต้องใช้กระมังนี่แหละเราต้องใช้กระมังนี่แหละ
เราต้องใช้กะละมังนี่แหละ
จับสองมือพี่
อืม
จับสองมือ นะ
อืม
อย่าดันเออจับ
อ่า อืม
ได้ยัง
พี่ต้อมพี่ต้อมกินเนี่ยถูกแล้วนะ
จิ้มงา
อายุเยอะสุดแล้ว
อืมต้องต้องกินก่อน
อืม
ในวัฒนธรรม
อืม หอม
อ๋อ
อ่ะแป้งเลยครับ เป็นก้อนใบยะคือติดมือก็เอามา
อืม ที่เห็นนี่คือล้างมือหมดทุกคนแล้วนะครับ สุขอนามัยนี่ก็โอเคอยู่ อร่อย
คนละไม้คนละมือ
ครับ จากการที่ช่วยกันมาหลายขั้นตอนนะครับ
ใส่ถ่าน
ตอนนี้กลับมาช่วยกันขั้นตอนสุดท้าย อืม เราจะทำการปั้นนะครับ
อืม
ปั้นเสร็จแล้วก็ อันนี้คือวิธีเนี่ยขั้นตอนไหนการเก็บรักษาใช่ไหม
อืม
การเก็บรักษาเวลาเรา เราจะกินเนาะ เราก็เอามาย่างไฟ เอามาย่างไฟก็ได้หรือว่าเราจะเอามาทอดก็ได้นะครับเราหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นบางคนก็จะจิ้มนมกินหรือว่าจิ้มกับน้ำตาลกินก็ได้ กินได้หลายอย่าง
Mmm,
อืมนั่นแหละพี่ใช่แล้ว
delicious.
ทำอย่างนั้นก่อนเลย
กินก่อน
กินไหม
Tasty. Yummy.
วิจารณ์อ๋อ
Sweet.
ไม่ให้มันติด
Delicious.
อืม
เหนียวหนุบอร่อย อืม
ดูเมียมอง
เราจะยอม
อืมเอาไว้แบบนี้ อืม
มาฟังปุ๊บอ่ะ
อืมอ่ะ นี่ ประมาณนี้ครับ แฟนคลับดูหรือเปล่า ไป
One eternity later.
ปุ๊บอ่า นี่ เอาย่างไฟแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ผึ่งผึ่งสักแป๊บหนึ่งให้มันแห้งนะครับให้มันเย็นนะครับแล้วก็เราก็เอามาย่างไฟ ย่างไฟนะครับ ย่างไฟสักแป๊บหนึ่งมันก็จะพองพองตัวขึ้นมานิดหน่อยนะครับเนาะให้มันกรอบๆครับ หลังจากกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราดูแล้วมันโอเคแล้วล่ะมันน่าจะหอมมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาเนาะ เราก็จะมาหั่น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  หั่นใส่จานแล้วเราก็จะมาราดกับนมข้นอีกทีนึงนะครับอ่า เดี๋ยวก็รอก่อนเนาะ รอก่อน เฮ้ยโอ้โหเห็นก่อนตอนมันพองอ่ะ โอ้โห สีกำลังสวยกำลังงามเลยตะกี้มันปองเห็นไหมครับมันปอง ถ้ามันกรอบกรอบกรอบนอกแล้วมันจะนุ่มข้างในอะครับเรามาหั่นหั่นหั่น
โอเค
พอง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  โอ้ อ่า วันนี้บะปอง บรรยากาศเชียงใหม่ตอนนี้อากาศกำลังดีครับลมหนาวกำลังโชยมาครับ ตอนดึกๆมันจะเย็นแล้วก็ตอนตอนเช้าอะครับมันมันมันก็อากาศก็จะเย็น ตอนเนี้ยคนบนดอยเพิ่น จะกินกันแบบนี้เนาะ ถ้าใครไปเที่ยวเชียงใหม่บ่อยๆล่ะ ก็จะมีบางสถานที่นะเพิ่นจะทำให้กินนะครับเนาะแบบเนี้ย ถึงจะมาเหมือนกับคล้ายๆกันนั่นแหละครับ โอ้โหกำลังฮ้อนๆเลยครับ หอมเลยเนี่ย หอมขนาดเลยอือหือ อยากจะให้มาลองกินดูนะครับเนาะ อืม นี่ นี่มาแบบนี้เลย นี่นะครับ อืม นมราดนะครับ คนบ่ชอบหวานก็ใส่น้อยๆนี่มาเนอะ มันเหนียวติดกันอะ มา เหนียวเหรอ นี่ อืม โอ้ สุดยอดโอ้ยสิอือหือ หอมหอมข้าวจี่ครับสุดยอดสุดยอดอือหือ ต้องลองครับจะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหนอืมมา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 อืม อืม อืม อืมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ